ตอนนี้เราอยู่สวนหลังบ้านนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกิจกรรมสาวๆบอยไบค์กัน
โอ้โหทำอะไรวะเนี่ย
สวยและสู้ชีวิต นี่โอ้โห
ดูดิ
นี่ปลาเพียบเลย ปลาขยงก็มีนะ
นี่ โอ้โห
อุ้ยอยากกินแกงอ่ะ
แกงเงี้ย
นู่น ดู โอ้โห เฮ้ยนั่งลงไปแล้วไงน่ะ
ดูดิ
ดู
โอ้โห
ไม่กลัวกางเกงเปื้อนเลยเว้ย
โอ้โหดูดิ โอ้โหแอดมิน2 คนแล้วครับรอแชทหน่อยนะครับตอนนี้
แอดมินงมหอย
ดู โอ้โห ผมหอยเก็บกุ้ง
ดูกางเกงมันอะ เอ็งทิ้งเลยใช่ปะเนี่ยโอ้โห
เฮ้ยไปล้างตัวในสระนะเว้ย โอ้โหกูไม่อยู่ดิเนี่ย เอา ไปเอาของดิแม่
อีกคนนึงกินกุ้ง อีกคนนึงกินหอยเว้ย
ก็ไปกลับ กุ้งหอยปูปลา
ดู
ดูดิ
วิถี Food for House
นู่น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 ปลานู่นเฮ้ยปลาตะเพียนนู่น
ไอ้มิวน่ะตรงไอ้มิวอะ
ข้างหลัง นู่นนู่นนั่น ตัวเลอะเลย
เอาเร็วเร็ว
กระโดดไปเลยยังเห็นหลังอยู่นะ
น่ายังอยู่เลย
เอาแล้วเอาแล้ว
จับมัน
ไว้ เดี๋ยวตีนเดี๋ยวตีน
น่าเรียบร้อยได้ปลาหนึ่งตัว
นี่ อะไรตะเพียน
ตัวใหญ่อยู่นะ
เอากุ้งเลย เดี๋ยวพวกเองจับกุ้งไปให้พวกมันกินนะเดี๋ยวพี่ให้ขึ้นบ่าย 2เดี๋ยวให้ปัดไอ้พวกนั้นแพ็คแทน